โดนนะครับพี่น้องโดนแล้วนี่ โอ้ เมนะครับ โดนแล้วนี่ตัวแรกเลย ตัวแม่นะพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ได้ละ อีแล้วพี่น้องเอาเลย โอ้ มึงมามันตับกินเอา ชื่อหนูนานะครับพี่น้องนี่ ได้หนูนา ตัวน้อยเนาะนี่ โอ้ ตัวน้อย หนึ่งตัวนะครับ หนูท้องขาวตัวนี้นะ หมูแม่หนูพุดนะนี่ หนูท้องขาวอืม สังเกตท้องมันจะขาวนะโอเค สวัสดีครับทุกคน นี่ผมพงษ์ไซ channel นะครับ วันนี้หรือว่าตอนเช้านี้ ผมก็จะไปยามกระดับนะครับพี่น้อง เทื่อนี้จะเป็นเทื่อที่สามแล้วนะที่ข้าพเจ้าไปใส่ จุดเดินลังกาบ้อนเก่าที่เคยใส่มาก่อนเนาะ ไปกับเพื่อนสองคนนี่ วันนี้เขาจะมาก่อสร้างหมดละนี่ น้ำเขาจะตำน้ำน้ำมีแล้วเนาะ เดี๋ยวติดตามข้าพเจ้าไปด้วย เขาจะไปยามกระดับเนาะกระดับหนูพุดเด้อ ตอนนี้ประมาณหกโมงไปเนาะตื่นเช้ามา ติดตามไปเด้อรอดูไปว่า กระดับของเราจะได้ผลไหมพี่น้องนี่ บรรยากาศตอนเช้า ไปเด้อติดตามไปเด้อ มันมีหนูมากินเลยนี่ กระดับ ส่งกระดับแล้วบ่ได้ สิพยายามต้มมัน
อ๋อจงดู
ไป
อ่า
โจโจเถอะเนาะ ยามต่ออยู่พุ่นนะพี่น้องนะ นี่นะครับพี่น้องไม่โดนอีกนี่ ไม่มีหนูมาเลย เช้านี้ถือว่าไม่ได้เลยนี่ โอ้ กูจะเอาจงก็ฮะ ปะจ้า โดนนะครับพี่น้องโดนแล้วนี่ โอ้ เห็นไหมนะครับ นี่พี่น้อง โดนแล้วนี่ตัวแรกเลย อืม ตัวแม่นะพี่น้องนี่ ถือว่า โอ้กระดับเสีย หายไปหมดได้เลยกระดับนี้ได้ เที่ยวมา สุดยอดเลยที่ช่วงนี้ฮะ ยังกระดับนึงอยู่นี่นะครับพี่น้อง อ๋อกูยังจุดนี่ <laughs> เนี่ยตัวตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่โดนนี่ ไม่โดน มีเวลาอยู่ นะพี่น้อง ได้ตัวเดียว สิบสี่กระดับเนาะได้แต่ตัวเดียว มีคนอื่นมาใส่กระดับได้แต่ว่า มันของเราเนาะ ตัวเดียวเลยสองคนได้ตัวเดียว เขาจะไปต่อฟาเตอร์พุ่นเนาะยังยังมีกระดับอีกเอาไปยานอยู่ อยู่นาหรือว่าอยู่ไห้เขาพุ่นเนาะ เดี๋ยวติดตามไปเด้อ ว่า สิได้หนูบ่ไปพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเอามายาม ฟาดนี้แล้วนี่ ตัวหนูมากิน เขาหมดแต่ว่ากระดับบ่ดับเนาะ บ่ได้อีกแล้ว เป็นยามตอบฟัน เด้อยามต่อเด้อ น่าจะโดนไหมฟันนี้นะ มันนี้น่าจะมีตัวหนูหลายแต่ว่าเขาใส่กระดับน้อยเนาะ เขาใส่ประมาณสี่ห้ากระดับ ยามเพิ่งว่าสิได้บ่ นี่เจ้า บ่ได้ละ ตัวหนูน้อยแล้วเนาะส่วนนี้นะตัวหนูอาจจะอ้อมมาแล้ว พยายามแถวนี้ โดนแล้วครับพี่น้องนี่ โดนแล้วนี่ โอ้ ตัวหมูมากินหมดแล้ว นี่จะเป็นตัวหนูเด้หนู ลูกหนูพุดได้ตัวนี้นะ ตัวที่สองสองแต้มแล้วเสานี้นะ ใหญ่บ่ ตัวหมูมากินแล้ว นี่ ถือว่าก็ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องนะ ใส่ใส่น้อยนะนี่นะ ตัวหมูมากิน มันจะเป็นตัวหนูลูกลูกลูกมันเนาะนี่นะลูกหนูพุดเนาะ หางมัน สังเกตหางมันมันซ้ำเนาะ ใส่ส่งกระดับอยู่นี่ ยังอีกกระดับนึงอยู่อยู่ฟ้าพุ่นเนาะมันจะเป็นยามเพิ่งว่าจีได้อีบ่นี่ ว่าได้ส่งแต้มนะเสานี้ไป เอาเด้อ เจ้ายามได้หนึ่งตัวเนาะแล้วก็ มันยางของหมูได้ว่า ของหมูจะโดนไหม หมูจะมาใส่ฝัดนี้เนาะ จ้า มาแล้วโอ้โดนแล้วพี่เนาะ โดนละ ดูนั่นกันนะ นี่โดนแล้ว หนึ่งตัวนะครับ หนูท้องเข่าอยู่นี่นะ บ่แม่นหนูพุดนะนี่ หนูท้องเข่าอืม สังเกตท้องมันจะเข่านะโอเค ไปยำต่อ
Trong họ chỉ xả ha.
ช่วยก็ล่ะ
Trong họ.
กระดับหนึ่งญี่ปุ่นที่ว่าบดับนะ นี่ตัวเดียวเสานี้
Trong này họ có lấy trong chịu lên.
จุงก่อ
À.
ไม่ว่า
À.
cái cái chung nhà cũ rồi nằm sai ไม่โดนหน้าเนี่ย นี่ พวกหนูท้องเข่านี้จะบ่ใหญ่เท่าหนูพุดนะมันจะใส่ใส่เล็บ นี่ หนูท้องเข่า หนูพวกนี้จะงามไหมเนาะ โอเค อันนี้เป็นขมมู ไปยำต่อเลย อีแล้วพี่น้องเอาเลย โอ้ มึงมามันตับกินเอา ชื่อหนูนานะครับพี่น้องนี่ ได้หนูนา ตัวน้อยเนาะนี่โอ้ ตัวน้อย โอเค มาใส่อยู่นี่คิดว่าหนูพุด มันมากินตัวนี้นะพี่น้องเนาะกินซาไปหมดเลยนี่ สองตัวละเพื่อนนะ มันจะเป็นหนูนา หนูน้อยเนาะ ยำอีสองกระดับเลยดอไปเบิ่งอีเลยพี่น้องเลย ไปต่อเลย ยำกระดับมาแล้ว เมื่อเช้านี้เขาเจ้าได้สองตัวเนาะเพื่อนได้สองตัวได้ผู้ละสองตัวเนาะ ได้สองตัวหนูพุดนะ เขาเจ้าใส่กระดับประมาณสิบสี่กระดับเนาะแต่ว่า ได้สองตัวถือว่า อ่าเทื่อนี้ถือว่าบ่มีแล้วเนาะ เอาเทื่อนั้นมาใส่คือว่าได้หลายเติบแต่ว่าเทื่อนี้บ่ได้แล้ว มันจะเป็นตัวแม่เลย จะเป็นไซส์น้อยแล้วนี่ งามเติบเด้อ สองตัว ถือว่าเราจะกลับบ้านนะพี่น้องนะ คราวหน้าจะพาพี่น้องไปใส่กระดับอีกเด้อถือว่าได้สองตัวกันดีใจแล้วเนาะ เจอกันนะพี่น้องเด้อ เจอกัน อี พี หน้าเด้อ โอ้เสานี้เด้อนี่ตรงนี้ก่อน อืม